เจ้าพ่อตลาดวายฟังก์ชันจัดเต็มมาพร้อมราคาสุดคุ้ม เอามาให้ชมด้วยกันทั้ง สอง คันเลย เลขไมล์สี่หมื่นก็มีรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกิ่งนะ มาพร้อมกับรถกระบะน่าใช้งานอย่างเจ้าพ่อตลาดวายสองคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Nissan Navara ทั้งคู่เลยนะคะ อยู่ที่ว่าสไตล์การใช้งานของแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ บอกเลยว่าวันนี้น้องกิ่งจัดมาให้แบบน่าใช้แล้วก็น่าชมสุดๆเลยนะ เลขไมล์สี่หมื่นก็มีพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยนะคะ อย่างคันนี้นะเป็นตัว Caliber Nissan Navara สองจุดห้า ตัว V ค่ะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย แถมได้รถปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะ สีขาวสวยมาก แล้วราคาดีด้วย ฟรีดาวน์เนี่ยคันนี้ผ่อนแค่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ดูอยู่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องกิ่งมีอัปเดตรถให้ชมกันตลอดเลย คันนี้อย่างที่แจ้งปี สองพันสิบเก้า แล้วราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ ห้าแสน บาทเลยนะ รถยังปีไม่ลึกมาก ยังปีไม่เก่ามาก ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ มาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆที่น้องกิ่งบอกว่ามีกล้องให้รอบคันใช่ไหมนี่กล้องด้านหน้าเขาจะอยู่ตรงใต้คำว่า Nissan ตรงนี้เลยนะ กล้องชัดเจนชัดแจ๋วทุกจุดเลยนะคะ แล้วตัวรถไม่มีรอยบุบรอยชนนะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลย สีขาวดูสะอาดสะอ้านดูสบายตาสุดๆเลย เรารับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกับสีเป็นเครื่องนะคะอ่ะแก้มด้านข้างกันชนไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยแตกหักแตกร้าวนะ เส้นเหลี่ยมสันช่องไฟนะคะ สม่ำเสมอกันแบบนี้เลย ส่วนตัวไฟหน้าก็ไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีละอองน้ำเข้านะ ล้อแม็กเดิมโรงงานแบบอลลอยให้ two-tone แบบนี้เลยนะคะ ตามรอบขอบล้อเนี่ยไม่มีรอยแตกหัก หรือว่าไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทเลย ยางสภาพยังสวยยังใหม่อยู่เลย ยาง Bridgestone นะคะนะพร้อมใช้งานเลยนะคันนี้ กับราคาที่ต้องจ่ายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยนะว่าคุ้มมากๆรถที่เพชรยนต์เราคัดเกรดมาให้ทุกคันค่ะคุณพี่คะนะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้เพราะหนึ่งเลย เขาเป็นรถที่เรียกว่าเจ้าพ่อที่ตลาดวายไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนถามถึงอยู่ตลอด นี่แล้วกล้องอีกด้านหนึ่งมุมอับสายตานะคะ อยู่ตรงข้างล่าง ตัวกระจกมองข้างแบบนี้ แล้วตัวกระจกเขาก็มีเส้นตัวไฟเลี้ยวมาให้ครอบด้วยโครเมียมเป็นดีไซน์ของรุ่นนี้เลย นี่จะเป็นตัว Caliber นะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย ในส่วนของกระจกนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้ว แล้วกระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจกโค้ดแท้บานเดิมเลยนะ Nissan ปักอยู่ที่กระจกแบบนี้เลย ใครสนใจติดต่อมาได้ตามช่องทางที่เราแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ในส่วนของเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวมือเปิดประตูเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Smart Entry นะ สามารถกดเปิดรถที่ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะดูที่เหลี่ยมสันด้านในกันต่อเลยนะคะ โครงสร้างนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ ไม่มีการตัดแต่งตัดตอนมาอย่างแน่นอน ตรวจพบตรวจเจอรถพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของยางขอบประตูไม่ได้เสื่อมสภาพไม่มีชำรุดฉีกขาดเลยนะ มาแบบสวยๆแบบนี้รอยเม็ดอาร์คเราเห็นเด่นชัดทุกจุดค่ะ สามารถให้ช่างมาตรวจรถดูสภาพรถที่เราได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกน้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่นะคะ ตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายน้องกิ่งดูแลให้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวแคปนะคะ ในส่วนของแคปเขาก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ อันนี้ไว้ใช้แบบส่วนตัวหรือว่าเอาไว้ใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สายขนสายบรรทุกเนี่ยต้องไม่พลาดเลย ถ้าเห็นคลิปนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ มีฟูกรองให้นะคะ เบาะหนาๆตึงๆแบบนี้นะ เป็นเบาะเบาะหนังนะคะ ด้านหลังนะ ก็มีตัวรองบุด้านหลังมาให้แบบนี้นะคะ นั่งไปแล้วเนี่ยไม่เมื่อยนะคะ เดินทางได้สบายด้วย ภายในเนี่ยตัวเบาะด้านหน้าเขาจะเป็นเบาะหนาอ่ะเบาะผ้านะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาดูดฝุ่นทำสปาให้อีกรอบนึง และเป็นเกียร์ออโต้ด้วยที่น้องกิ่งชอบคือรุ่นนี้เขาเป็นตัวอ่าตัวท็อปนะ สองจุดห้า วี กล้องเนี่ยสามร้อยหกสิบ องศานะคะแต่ราคาที่ต้องจ่ายแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเลย ได้รถฟังก์ชันครบๆแบบนี้ไว้ใช้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราดูกันที่มุมฝั่งนี้ก่อน แล้วดูเหลี่ยมสันด้านข้างนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย รอยเม็ดอาร์คเห็นเด่นชัดทุกจุด ยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วน้ำซึมเลย เรามีการตรวจเช็ครถมาให้แล้วนะคะ นะกับ Nissan Navara สองจุดห้า วี Caliber อ่ะท้ายนะ สังเกตดูได้ค่ะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิริ้วรอยใดๆเลยนะ กระบะท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตกนะคะ นี่เหลี่ยมสันช่องไฟต่างๆนะ รวมถึงไฟท้ายไม่มีรอยน้ำเข้า ไม่มีละอองน้ำ ไม่มีคราบเหลือง กันชนท้ายมีมาให้พร้อมค่ะนะ แข็งแรงทนทานพร้อมใช้งานนะ แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้ค่ะ เป็นของเดิมโรงงานติดรถมาเลย แทบไม่ผ่านการใช้งานหนักเลยนะคันนี้ เลขไมล์ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนนิดๆนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะ ใช้งานน้อยด้วยคันนี้เทียบกับรถปี สองพันสิบเก้า นะ อันนี้จะเป็นตัวแผ่นเพจ ยังติดอยู่กับตัวรถแน่นหนาค่ะนะ ไม่แกะไม่ถอดนะ ไม่มีถลอกลอกล่อนเลย ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ รุ่นนี้เขามีตัว cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย ระบบ safety เนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานนะ มาครบจัดเต็มสุดๆเลย พวงมาลัย multifunction ได้เป็นจอ touch screen มาด้วยนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แถมตัวกระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบตัดแสงออโต้ให้ด้วยนะ ปุ่ม Engine Start มีมาให้ครบ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายเนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ นี่ก็สภาพแห้งๆเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม ตรวจเช็คได้นะคะ เราไม่มีการยกเครื่องนะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน เลขเครื่องเลขถังตรวจเช็คได้ เรามีสำเนารถให้ตรวจเช็คนะคะอ่ะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะ ราคา สามแส นเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับ Nissan Navara สองจุดห้า ตัว V Caliber ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ มาดูคันถัดมาค่ะสำหรับคันนี้นะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตไม่แพ้กันเลยกับ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition ค่ะคุณพี่ขาซุ้มล้อเท่ๆหล่อๆ สติกเกอร์โรงงานติดมาให้รอบคันแบบนี้ แน่นอนว่านะคะ ราคาต้องดีแน่นอน คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์กระปุก ใครที่ถนัดขับเกียร์ธรรมดา น้องกิ่งมีคันนี้เสิร์ฟให้เลย ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ใช้งานน้อยมาก รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษของตัว Nissan เลย เพราะเขาโชว์มาในเรื่องของชุดแต่งนะเรือรถเพิ่งเข้ามาด้วยคันนี้ ไฟหน้าเขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะนะเป็นไฟเหลี่ยมไฟสันอ่าคมๆสวยๆเลย ไฟ daylight มีพร้อมค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นเดียวกัน ป้ายทะเบียนกรุงเทพคันนี้พร้อมใช้งานสุดๆเลย ฝากระโปรงนะคะ ด้านบนเนี่ยเขาก็เป็นชุดแต่งของเขาเลยนะคะนี่ตัดด้วยสีดำ ตัวรถจะเป็นสีขาวมุกกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยคันนี้อ่ะภายในก็สวยๆ สะอาดสะอ้านเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีส้ม ตรงกลางเขาเป็นเบาะผ้านะ เฉพาะรุ่น Black Edition เท่านั้นเลยนะคะ ที่ได้เป็นเบาะลายนี้สเปคนี้นะพี่นะ พวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction อ่ะ cruise control มีมาให้เลย กุญแจเป็นแบบ smart keyless ให้แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมท เพียงแค่เรานะคะเหยียบคลัตช์แล้วกดสตาร์ทได้เลย ในเรื่องของรถเนี่ยเป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่นะ เรามีการตรวจเช็คให้เลย วิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติค่ะนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้กับราคานี้บอกเลยใครได้ไปคุ้มค่าสุดๆ แล้วบอกเลยนะว่าเปิดรถเข้ามาเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ น้ำยาแอร์ไม่มีรั่วไหลแน่นอนค่ะ สภาพดีสวยขนาดนี้นะสนใจหรือใครอยากมาดูรถติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ เราอยู่กันที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก เปิดทำการทุกวันนะคะ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะ แล้วคันนี้ได้เป็นตัว สี่ ประตูด้วย การใช้งานอเนกประสงค์ก็จะมีมากกว่ากับตัวแคปเมื่อสักครู่ แต่ถ้าคันแรกเนี่ยน้องกิ่งบอกเลยนะว่าใครที่จะเอารถไปขนไปบรรทุก หรือว่าเอาไปใช้งานส่วนตัวเนี่ย เข้ากิจการซื้อของเข้าร้านแคปก็ได้ หรือ สี่ ประตูก็ได้เหมือนกัน เอาไว้ใช้อเนกประสงค์เวลาพาครอบครัวไปเที่ยวและ สี่ ประตูพื้นที่เขาจะเยอะกว่านะ แล้วเบาะนั่งได้ สาม ที่นั่งเลยนะคะ ไม่อึดอัดไม่แออัดมีแอร์หลังมาให้ด้วย สอง ช่องนะ ประมาณนี้ สภาพรถสวยๆเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าอยากมาดูรถที่ร้านเนี่ย มาหาน้องกิ่งได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก น้องกิ่งอยู่ที่นี่ทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะ เขามีกล้องถอยมาให้ด้วยนะ กับรุ่นนี้ สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันยี่สิบ บันไดด้านท้ายก็มีมาให้นะ ส่วนลายล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบ สีดำนะคะ แล้วก็โลโก้ Nissan มีมาให้แบบนี้นะ ของเดิมโรงงานเลยนะ ที่ติดรถมาสภาพดอกยางก็เหลือแน่นๆเนี่ยดอกยางยังไม่หลุดเลยนะ อันนี้ก็รถพร้อมใช้งานนะคะ คัสซีไม่มีเว้านะคะ ไม่มีตัดตอนมานะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อตรวจเช็คได้เลย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ น้องกิ่งยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ คันนี้นะ Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันยี่สิบ ส่วนคันนี้เป็น Nissan Navara สองจุดห้า ตัว V Caliber ปี สองพันสิบเก้า ชอบแบบไหนเลือกได้เลยคันนี้ผ่อน หกพัน กว่า คันนี้ผ่อน เจ็ดพัน กว่า การใช้งานอเนกประสงค์แตกต่างกัน แต่รถทั้งสองคันคัดคุณภาพเกรด A มาแล้วทั้งสิ้นนะ ตรวจสอบโครงสร้างรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ สนใจรีบติดต่อมาได้เลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน ชอบคันไหน สนใจคันไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ไว้ให้นะคะ ร้านเปิดทุกวัน ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ แค่เตรียมเอกสารไว้ที่ตัวได้เลย หรืออยากจะเข้ามาชมรถที่ร้านมาชมบรรยากาศที่เพชรยนต์ก็ยินดีมากๆเลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ